ทายเสียง เสียงนี้มาจากส่วนไหนของรถ เสียงแรก
ปลดล็อกรถ เออ
ไฟเลี้ยว
โอ้ ไอ้นี่ปะ
ฝาท้ายเหรอ
ที่บังแดดอะ เอ้า
เปิดแล้วปิดด้วยอะไรอ่ะ ประตูเหรอ
ฟังเหรออ๋อประตู
ใช่ไหมประตูเสียงเออ
อูดเป็นเสียงอย่างนี้เหรอ
ประตูรุ่นไหนเนี่ยอยากรู้เลย
แอบยากอยู่นะ
อืม ฟัง
อืม แข็งดูแข็งแข็งดูมาจากข้างนอก เกียร์
ยากอ่ะเกียร์ดันปะเกียร์ดัน
มันเสียงเบาไงมันเบาเออ
เกียร์ดัน ข้ารู้แหละ เสียงรัด belt
เอ้ย
ด้วยความที่ ASMR มาเยอะอะนะคะ
ก็มีแอบยากบ้าง
อยากมีใครตอบได้ก่อนเราไหม